สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mew Mazda ครับวันนี้จะพาทุกท่านมาชมรถ 1 คันนะครับเป็น Mazda 2 รุ่น C 5 ประตูสีเทา Polymetal Grey นะครับคันนี้เนี่ยเป็นรถเตรียมส่งมอบนะครับก็เอาสีเทา Polymetal Grey นะครับมาเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้ชมกันครับพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ มาฮะวันนี้ครับพามาชม Mazda 2 1.3 รุ่น C 5 ประตูนะครับเป็นสีเทา โพลีเมทัลเกรย์ หรือว่าเทานมนั่นเองนะครับ คันนี้นะครับเป็นตัวเริ่มต้นของ Mazda 2 Collection 2023 นะครับ ราคาตัวรถเนี่ย 599,000 บาท สีนี้ไม่มีเพิ่มค่าสีนะ เป็นสีเทานมนะครับ หรือว่าจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือเทาแลมโบนะครับ คือคล้ายๆนะ เฉดสีเนี่ยจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆนะครับ คันนี้เตรียมตัวส่งมอบครับ เอาแนวทางการแต่งมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมกัน ราคาตัวรถเองนะครับ 599,000 บาท คันนี้เนี่ยส่วนลด 80,000 บาทนะครับ เหลือ 519,000 บาท มาดูตัวออปชันของตัวรถกันนะครับ อันนี้ทางด้านหน้านะครับ นี่จะมีตัวระบบช่วยเบรกอัตโนมัติให้นะครับ ตรงนี้กระจังเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ รถเนี่ยสีเทานมนะครับ กระจังด้านหน้าจะเป็นสีเทานม ยกเว้นสีเทาดำกับ Aero Grey นะครับ แล้วก็สีดำอีกสีหนึ่งที่จะเป็นสีดำบริเวณตรงนี้นะครับ ด้านหน้ามีระบบช่วยเบรกมาให้ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED เปิดปิดออโต้นะครับ พร้อมกับตัวปัดน้ำฝนที่เป็นออโต้นะครับ คันนี้เนี่ยเรามีติดตั้งเป็นชุดสเกิร์ตของ X-Sport ให้นะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย นี่ฮะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ ชุดแต่งเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เราจะเลือกเป็นสีดำก็ได้นะ หรือว่าเป็นสีเดียวกับตัวรถก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นทรงแบบ X-Sport นะครับ ล้อครับ อันนี้เป็นล้อขอบ 15 นิ้วนะครับ จะเป็นฝาครอบนะ ก็ตัวฝาครอบเนี่ยเป็นสี silver นะครับ เราต้องไปดูในแคตตาล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ารถที่เราเลือกเนี่ย ตัวลายล้อนะครับของเขาเป็นสีอะไร ยางดันลอปครับ 185 65 R15 ครับ สำหรับสี Polymetal Grey ก็คือล้อสีนี้เลย นี่ฮะ ทางด้านข้างครับ อันนี้ที่จอดเนี่ยก็คือให้ดูระหว่างที่โดนแสงกับไม่โดนแสงนะครับ เพราะว่ามิติสีของตัวรถเนี่ยสีเนี้ยจะต่างกัน ถ้าโดนแสงเนี่ยจะออกแบบฟ้าๆเลยนะครับ ออกเทาฟ้าๆ แต่พอไม่โดนแสงก็คือแบบจะเข้มลงมาอีกนิดนึง นี่ฮะ ตัวชุดสเกิร์ตทางด้านข้างนะครับ นี่สีเดียวกับตัวรถรอบคันเลยนะครับ แล้วก็กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับก็จะมีไฟเลี้ยวด้านข้างตรงนี้ให้ ภายนอกจะมีชุดคิ้วกันสาดนะครับแท้4ชิ้นนะครับฟิล์มติดตั้งให้เรียบร้อย นี่แล้วก็มีสปอยเลอร์สีเดียวกับตัวรถนะครับอันนี้ติดเพิ่มนะอยู่ในชุดแต่งนะครับ ส่วนด้านบนครีบฉลามนะครับติดเพิ่มนะครับของเดิมจะเป็นเสาอากาศสีดำ คือลูกค้าเนี่ยคอนเซปต์เป็นแบบสีเดียวกับตัวรถหมดเลยนะครับครีบฉลามก็สีเทานม ช่วงที่น้ำมันแพงครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน Mazda 2 เครื่อง 1.3 นะครับประหยัด 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับขับใช้งานในเมืองเนี่ย Daily Use ได้สบายๆนี่ฮะทางด้านท้ายครับคันนี้จะเป็นทรงแฮชแบ็กนะครับ ด้านท้ายจะมีเซ็นเซอร์มาให้นะ4จุดนะครับจากโรงงานแล้วก็ มีตัวกล้องถอยมาให้นะครับอยู่ใต้นี้อันนี้สเปค standard อยู่แล้ว นี่ครับ สีเวลาโดนแดด ตรงประตูตรงนี้จะมี Smart Keyless นะครับนี่นะ เดี๋ยวเปิดประตูกันในส่วนของภายในครับให้มันเป็นเบาะหนังเลยนะครับเป็นหนังสีดำนี่กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับเพื่อนๆสามารถพับในตัวรถได้เลยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับมีติดตั้งชุด scuff plate ให้ด้วยนะครับ รอบคันของแท้นะครับ นี่ตัวเบาะเป็นเบาะหนัง สีดำนะครับ ปีกข้างจะเป็นผ้านะครับ เบาะตรงนี้จะเป็นปรับ manual ปรับสูงต่ำได้เดินหน้าถอยหลังได้ตามปกติเลยเขาบอกว่าคันนี้เนี่ยราคา 519,000 บาทนะ ได้แบบนี้นะครับ นี่ครับพวงมาลัยนะครับก็จะมี multifunction ทางด้านซ้ายให้ นี่นะครับไฟหน้าออโต้ปัดน้ำฝนออโต้นะครับแล้วก็มี push start อยู่ทางด้านหลัง เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งด้านในกัน นะครับลองสตาร์ทรถดูนะครับ พวงมาลัยเนี่ยเราสามารถปรับเดินหน้าถอยหลังนะครับขึ้นลงได้นะได้4ทิศทางนะครับตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบแปรผันตามความเร็วนะครับถ้าเราขับช้าเนี่ยพวงมาลัยจะเบาถ้าเราขับเร็วจะเริ่มหน่วงหนักขึ้นมานะครับอันนี้เป็นตัวหน้าปัดของเขานะเป็นสีขาว clean นะครับ หน้าจอ 7 นิ้วครับรองรับการใช้งาน Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบเสียบสายนะครับตัวนี้จะเป็นแบบเสียบสายนะแต่ว่าใช้งานได้มีกล้องถอยมีเซ็นเซอร์ถอยครบนะครับเชื่อมบลูทูธเชื่อมอะไรได้หมด คันนี้ภายในครับเป็นสีขาวนะครับ ก็คือตัวรถสีเทานมภายในจะเป็นสีขาวด้านล่างด้วยนะ นี่นะครับก็เป็นแบบตามธีมของเขานะครับ นี่แผงข้างก็เป็นหนังอยู่แล้วนะครับรอบคันเลย มีแอร์ออโต้มาให้ครับรุ่นนี้ครับนี่ฮะจะมีโหมดออโต้อยู่นะครับเพื่อนๆสามารถปรับเป็นโหมดออโต้ได้นะครับแล้วก็พอร์ต USB ครับเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์ได้กับเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android ก็เสียบด้านล่างได้เลย คันนี้นะครับลูกค้าเนี่ย ส่งกล้องมาให้ติดนะครับนี่เป็น70ไมล์นะครับก็คือ สั่งจากช่องทางออนไลน์แล้วก็ จ้างทางช่างติดให้นะครับเป็นกล้องหน้าหลังนะครับก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับเกียร์จะเป็น6 speed นะครับตัวนี้มีโหมด manual มาให้นะครับพร้อมกับโหมดสปอร์ตนะครับอย่างว่าท่านที่สงสัยว่าขับทางไกลได้ไหมเนี่ยต้องบอกว่า Mazda 2 เนี่ยขับได้สบายๆนะเพราะว่าด้วยตัวระบบเกียร์ที่เขามีโหมด manual มาให้นะครับเครื่องยนต์เป็น4สูบเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ยสบายเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มที่ควบคุมบริเวณหน้าจอนะครับเป็นปุ่ม Commander นะครับปรับเพิ่มลดเสียงต่างๆนะครับแล้วก็ปรับเมนูก็จะเป็นปุ่มใหญ่นะครับส่วนเบรกมือนะครับเป็นแบบนี้นะ ใช้งานได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับตรงนี้วัสดุนะครับช่องแอร์ของเขาเนี่ยภายนอกนะครับจะเป็นดำเงานะครับแล้วก็จะมีตัดด้วยสีขาวด้านใน นี่ฮะดูโดยรวมก็สวยงามลงตัวนะครับเบาะในแถวที่2ครับ เป็นเบาะหนังสีดำ รอบคันนะครับนี่แอร์ตอนหลังไม่มีนะแล้วก็มีที่เก็บของนะครับฝั่งด้านหน้า ฝั่งคนนั่งนะครับฝั่งเดียว ฝั่งคนขับไม่มีนะครับ sizing จะประมาณนี้นะครับ นี่นะ มาดูที่เก็บสัมภาระทางด้านท้ายครับเราจะมีปุ่มเปิดฝาท้ายอยู่ตรงนี้นะครับใต้โลโก้ Mazda ฝาท้ายเบานะครับเป็นตัวระบบโช้คเวลาที่เราเปิดขึ้นมานิดนึงเนี่ยมันจะดีดขึ้นไปเองนะครับ ก็จะมีแผ่นกันสัมภาระมาให้นะครับตรงนี้นะสามารถถอดออกเก็บของเพิ่มเติมได้นี่จะมีปลดเชือกอยู่นะครับก็ถอดได้เลย อันนี้จะทำหน้าที่กันกลิ่นด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของความเป็นส่วนตัวด้วยบางทีเราเก็บโน้ตบุ๊กเก็บของมีค่าไว้ด้านหลังเนี่ย ตัวนี้ช่วยบังสายตาได้นะครับ เบาะด้านหลังพับได้นะครับ นี่นะ มีปุ่มพับเบาะตรงนี้นะครับ ได้2ฝั่งเลย 60-40 คันนี้ก็ประมาณ 90% นะครับเดี๋ยวเตรียมส่งมอบพรุ่งนี้ครับเหลือเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยมีถาดท้ายให้นะครับ แล้วก็เป็นชุดปะยางฉุกเฉินนี่ฮะ ครบ ฟิล์มคันนี้ก็เลือกใช้เป็นของลามิน่านะครับ รอบคันเลยนะครับสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ความเข้มอ่อนได้ ตัวลามิน่าเนี่ยจะรับประกันให้อยู่ที่7ปีนะครับ นี่ฮะ สวยลงตัวกับราคา 519,000 บาทครับได้แบบนี้คุ้มค่าจริงๆครับกับออปชันราคารถก็เอามาเป็นแนวทางนะครับให้กับเพื่อนๆพี่ๆชมกันนะใครที่อยากได้รถใช้งานขับในชีวิตประจำวันนะครับเดินทางทุกวันเนี่ยแล้วยังไม่กล้าที่จะใช้ไฟฟ้านะครับก็ลองดูมาสด้า2เป็นแนวทางได้ 500,000 กว่าบาทได้แบบนี้เลยประหยัดน้ำมันด้วยออปชันก็ดีนะครับใครสนใจทักมาสอบถามได้เลยนะครับได้ทุกช่องทางเลย LINE แอดก็ได้นะครับหรือว่ามาทักมาใน inbox ก็ได้นะครับก็เอามาเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆชมกันนะครับก็เดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP ถัดไปครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ